สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ดาสิพาไปเก็บกระเทียม อีกป่าหนึ่งพี่น้อง อุ้ยดินไหม ดินดำน้ำซุ่มคักแท้ละเป็นแต่ปลูกผักดีแท้ พ่อกับลูกไปแล้ว โอ้ยมาพอผักคะน้า คะน้าป่าพี่น้องหุ่นกำลังปงเอาตอเอาแตะ แม่ดาสิเก็บเอา หุ่นหลายต้นเลย หุ่นน่ะ มันเผาเอ่อไถทีไม่ไหมแต่มันปงขึ้นพี่น้องเบิ้ง คะน้าป่า เพิ่นน่ะหลายต้นเลยแม่ได้สิเก็บเอา พี่ อุ้ยงามงาม นี่ น้องพี่อีกบักหลายเลย เก็บไปลวกกินพี่น้อง ลงขึ้นมา นี่กำลังแตก เป็นสวนผักเก่าเพิ่นพี่เพิ่นไถแล้วบัดนี้มันงอกขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง งามงาม
A ona tak, no a, a ona takhle, takhle no, se
เออ
Dávaj to.
<laughs> เดี๋ยวไว้กว่าเด้อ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 
Máma bude mít radost. Podívej.
โอ้ยหอมกลุ่มเลยปะนี่ พอแล้วพี่น้องพุ่นนะเต็มมีแต่แนวเดียว กำลังพ่อกินเลยพี่น้องเบิ้ง ก็สิถอนเอา จังสี่ก็ได้พี่น้องถอนเอาก็ได้เอากรรไกรมาตัดก็ได้พี่น้องพุ่นนะ พ่อกินเลยพี่น้องอ้วนรั่วเลย หุ่นคนหน่อยกำลังตัดอยู่ ไปเป็นคนหน่อยเก็บให้เบิ่งคนหน่อยสิตัดให้เบิ่ง พุ่นน่ะ ตัดกบตัดกบเลยลูก นั่นน่ะ เห็นบ่ คนหน่อยเอากระตามาใส่พร้อมดินั่นเอานี้ นั่น ใส่กระตาพร้อม โอ้ยพ่อกำลังงามเลยเนาะ กำลังอ่อนๆ เอาพ่อก็พ่อก็เก็บเอาพ่อกับลูกอะ
พ่อก็ได้อ่ะ
พ่อก็ได้เหรอ
พ่อก็ทำได้แม่เนี่ย
พ่อก็ทำได้แม่เนี่ย เก่งเก่งเก่งทั้งพ่อทั้งลูกเลย
Mama říkala, že jsi šikovnej.
To ať si nechá už.
แปลภาษาอีกด้วย
Už to, už to, vole, ráno po, pokakala, vole.
<laughs>
Už teď se lísá, vole. A bye, vole, to
<laughs>
<laughs> A co pokakala?
Tady o tátovi říkala nějaký ošklivý věci.
พี่น้องแมนเบิ ดแล้ว
Už třikrát, já to slyšel.
งามคักงามแน่
A teď se lísá. Jsem šikovnej. Že?
Mm.
เพิ่นน่ะดมพร้อมมันแมนบ่ไหนด้า
Uj,
แมนบ่ครับ
mě to vlezlo do pusy, vole.
<laughs> โอ้ยด้าจะได้เต็มตะกร้าแล้ว พ่อ
To ne látka, ale ta voda mě vlezla do pusy.
No.
เอาตะกร้าใส่กับพ่อนั่น
Kámo.
โอ
Já nebudu, já to udělám ručně.
้
No.
To je jednodušší.
Jo.
Tímhle hovna. Ježiši.
เอาตะกร้าอย่าลืมมาตะกร้าเด้ออย่าลืมระวังตะลืม ตะกร้านะลูก
Tohle je jako,
อืม ดอกเพิ่นเริ่มสิออกแล้วพี่น้องตะเปาะเอง
jako zloděj.
Hmm,
Jako ty takový ty zloději. Ten, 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 ten.
พุ่นน่ะใส่ตะกร้าละ โอ้เต็มกระตาละเอาใส่ถุง
Oh.
ไม่ใช่กระเทียมเลย
ฮะ
ไม่ใช่กระเทียมเลย
ว้ายเธอ ดูดิ ฝรั่งเอากระเทียมใส่พี่น้อง
<laughs>
กินแล้ว
Co je?
พอกับลูกเอาขนมปัง
Dobrý.
บายฉีดมาบายใบกระเทียมสดๆ
Český mletí.
No.
ในป่าพี่ น้อง มึง
Tak já ti to říkal, že je to přírodní.
<laughs> นั่นเห็นไหม พ่อบาย
Mota.
บนน่ะกิน สดๆเลย
Nebo to auto pes.
หอมไหมพ่อ โอ้ยบายกระเทียมสดๆ
Mhm.
Jo, to dobrý.
Mhm.
Hmm. Hmm, budeme zdraví, vole.
Tohle?
Hmm.
เออ <laughs> หอมไหมไอ้เด้อ
Mhm.
หอมมากเลยใช่ไหม
Mm, to je tak dobrý.
อืมแซ่บดีเพิ่นว่า
Hm,
กรรไกรดีกว่าลูกกรรไกรดีกว่า
Mm. Ne, ani vajkvá.
อ๋อเอามือไวกว่ากรรไกรโอเคค่ะ คุณน่ะ พ่อก็เก็บกินลูกก็ นั่น
Kde máš tu tašku?
To je tam vzadu.
เอาถุงมาให้พ่อสิ
Hmm.
ไม่จะไปดองด้วย
Tady máma. เอาทันไตรไหม
ไม่ได้มีดแล้วค่ะเอามีด
A proč je hlava, hele? Ani nevím, ani nevím, když si to bere.
Ale to máš nějakou, to si pojdu.
Ne. Ale to, to bylo moje.
Bylo, no. Takže dáme tu místo. Teď se konečně hodí.
No, počkej, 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 to, já to
งามค่ะงามแน่พี่น้องเอ้ยมาเก็บน้ำกันเด้อ กำลังงามกำลังพอดีกิน นะ
Hele, podívej. To je nepříjemný.
อุ้ยหอมมากเลย
Hm?
หอมบ่ พ่อกับลูก พ่อกับลูกข้า กิน
To furt takhle málo?
Hm?
No,
Jako,
to jsme měli každý pět tenhle dvojjazyčků.
my jsme to měli šest. Teď jich tam máme šest.
No, už díky jednu jsme dva.
Takže pět. Hm? Ale lepší, když se rozkouší. A, a ty, a ty musíš,
Ježiš, ty máš ty ruce úplně špinavý.
hm, protože na mě svítí to sluníčko. Hm, hm, hm.
No, tak to si dám s těmi špinavý ruky.
แล้วพี่น้องเก็บแล้วก็ไม่อยากเศร้ามันงามโพด เอาติละพี่น้องปาดออกสิแล้วก็เก็บขึ้นจังซี่นี่ ขันสมแซ่บคักพี่น้องนี่จังซี่นี่นี่ แมนเบิดพุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้สะอ่อน แมนเบิดปลาพุ่นแมนเบิด โอ้ยคนหน่อย หน่อยเศร้าเก็บ ซอยแม่แล้วไปพอแล้วกลับบ้านแล้วแล้วปะ พอหรือยังพ่อ
ไม่พอ
ไม่พอโอเคไม่พอแต่ไม่เก็บช่วยนะ กำลังออกดอกเพิ่นพี่น้องกำลังอ่อนพอกินเลยต้นเพิ่นดอกเพิ่นต้องรออีกจักหน่อยโอ้สะอ่อนสะอ่อน เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่นเบิดอัวรัวไปเพิ่น พ่อกับลูกไปแล้วแม่ สะอ่อนบ่เศร้าพุ่นน่ะโอ้ยกำลังพอกิน
แม่ แม่
เนาะหมาโอ้ มันรอเขาไงลูก เออ รอเจ้าของตกปลา <laughs> ได้เต็มเป้แล้วพี่น้องกลับบ้านได้แล้ว <laughs> ลมแห้งๆขากลับ บรรยากาศดีดีพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หนาวกำลังพอดี กระเทียมก็พอดีกิน อ้าวเด็กมาถึงรถแล้วแต่เปิดประตูไม่ได้เข้ารถไม่ได้ ไปเข้ารถลูกกลับบ้าน
Nastoupit na ovšem.
กลับบ้านแล้วพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า